สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 1 มกราคม 2567 นะครับ ก็จะมาทำการสแกนหุ้นด้วยโปรแกรมSteaming Pro นะครับ อันนี้เราจะใช้ Steaming Pro จากซึ่งในการสแกนหุ้นนั้น สแกนนั้นก็จะมีเมนูสแกนไว้ให้นะครับ จากหน้านี้เราก็ต้องมาที่กดตรง 3 ปุ่มนี้นะครับ ตรง 3 ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มมีคำว่า more นี่นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นคำว่า Stock Scanner นะครับ Stock Scanner นะครับ เห็นใช่ไหมครับ กดเข้าไปที่ Stock Scanner นะครับ ก็จะมีให้เห็นว่าในการเลือกสแกนหุ้นแต่ละตัวแต่ละเมนูนั้นก็มีให้เห็นกัน เราก็ลองเลือกดูนะครับว่าเราจะใช้สแกน Dividend Pay หรือใช้ Value Stock หรือใช้ Consistent Growth นะครับ ก็คือการเจริญเติบโตนะครับ ก็จะมีให้เห็นหลาย ๆ อย่างนะครับ ทีนี้เราก็จะมาลองไล่ดูตัวง่ายสุดก็คือตัว EMA นะครับ คือ 10 วันทับ 200 วันนะครับ ก็จะมีหุ้นอยู่ 5 ตัวที่ผ่านการสแกนมาแล้วนะครับ ก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ กดเข้าไปที่ EMA นะครับ EMA 10/200 นะครับ กดเข้าไป ก็จะมีมา 5 ตัวนะครับ ก็จะมี A มี DUHOME มี CRC มี XPG แล้วก็ตัว DTCENT นะครับ ก็ 5 ตัวนี้เราก็มาดูว่าราคาของมันนั้น ตั้งแต่ราคา 1.13 บาทลองไล่ดูนะครับ กดที่ลูกศรขึ้นลงนี่นะครับ ถ้าเกิดจะจัดเรียงใหม่นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ XPG มี DTCENT นะครับ ราคาตั้งแต่ 1.13 สตางค์ขึ้นไปถึง 41 บาทนะครับ แล้วถ้าเกิดดูจากตัวไหนต่อไปก็เอาลองดู volume นะครับ กดที่ volume นะครับ volume จากน้อยขึ้นไปหามากนะครับ ก็จะไล่เรียงลงมานะครับ เป็น volume เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเราจะดูจากเปอร์เซ็นต์ buy นะครับ แล้วก็คลิกคำว่าเปอร์เซ็นต์ buy มี 100%ก็ตัว A นะครับ แต่ว่าเราจะไล่จากราคาต่ำสุดไปถึงสูงสุดนะครับ ก็จะมี XPG นะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไง ทีนี้เราจะไปดูตัวต่อไปก็ไปคลิกที่ตัวชื่อเขาเลยนะครับ ที่ XPG นะครับ คลิกที่ชื่อเขา คลิกที่ชื่อเขาก่อนนะครับ คลิกไปที่ชื่อเขาเพื่ออะไรครับ เพื่อให้โปรแกรมนี้รับทราบว่าเรากำลังจะดู XPG พอหลังจากคลิกไปเสร็จเราก็มาคลิกตรงที่ Real Time นะครับ เพื่อดูราคานะครับ กดเข้าไปที่ Real Time แล้วก็กดเข้าไปที่โค้ดนะครับ คลิกเข้าไปที่โค้ดก็จะมี XPG มาให้เห็นรายละเอียดต่างๆนะครับ แต่ว่าถ้าจะดูรายละเอียดจากกราฟนะครับ เราก็ต้องไปคลิกที่ตรงคำว่ากราฟนะครับ หรือนะครับ Technical นะครับ หรือคำว่าชาร์ตตรงนี้นะครับ ก็คือ STT Technical Chart นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นชาร์ตขึ้นมาให้เห็น XPG นะครับ จังหวะต่างๆ เราก็เซตค่า indicator ของเราเอาไว้นะครับ ก็จะมี OBV มี RSI มี MACD แล้วก็ Bollinger Band นะครับ เส้นราคาเรายังไม่ได้ใส่เส้น 200 วันเข้าไปนะครับ เราก็จะใส่ MACD ที่เป็น 200 วันนะครับ เข้าไปเลือก moving average นะครับ เข้าไปหาคำว่า moving average เพื่อใส่เส้น 200 วันเข้าไปนะครับ ก็เลื่อนขึ้นไป หาคำว่า moving average นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ moving average channel นะครับ กดเข้าไปมันก็หายไปนะครับ เพราะว่าเรากดเข้าไปแล้ว ที่จริงเรากดตัวลูกศรด้านหน้านี่เพื่อให้เห็นง่ายๆ มันก็จะโชว์มาโชว์ในตรงที่เป็นที่เรากดถูกใจไว้นะครับ ก็จะมี moving average คำนี้นะครับคำตัวนี้นะครับ ก็กด moving average เข้าไปนะครับ กดเสร็จมันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ กดเสร็จก็จะมาโผล่นะครับ เราก็ปิดตัวนี้เข้าไปแล้วก็มากดตรง moving average นะครับ แล้วก็กดตรงรูปฟันเฟืองนะครับ เพื่อมาตั้งค่าของมัน อันนี้จะเป็น max style นะครับ ซึ่งยังไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าดูจากราคาแล้วก็ดูแนวโน้มต่างๆ ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วลองปิดไปก่อนนะครับ ปิดคำนี้ไปก่อน กดคำว่า moving average ก่อนนะครับ moving average channel นะครับคำว่า moving average มันก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ จริงๆ มันต้องใช้คำว่าใช้คำนี้แหละครับ แต่ว่าต้องใช้ให้ถูกตัวนะครับ ใช้ moving average เฉยๆก็ได้นะครับ ใช้คำนี้นะครับ ต้องใช้คำว่า moving average เฉยๆนะครับ รูปดาวขึ้นไป แล้วก็ปิดแล้วก็มันก็จะมาโชว์ที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เอาคำนี้ออกนะครับ ให้เหลือคำว่า moving average เฉยๆ ใส่เข้ามามันก็จะเข้ามาใช่ไหมครับ ก็กดที่ตัวมันแล้วก็กดลูกศรนะครับ เพื่อมาเปลี่ยนตรง 9 วันให้เป็น 200 วัน จะได้เส้นค่าความต้านทานก็มาเลือกเส้นว่าให้เส้นหนาขึ้นมานะครับ เส้น 200 วันให้หนาขึ้นมากดตกลง ทีนี้เส้น 200 วันก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กด save indicator นะครับกด save indicator ว่าแล้วแต่เราจะตั้งชื่อนะครับ chart MA ก็ได้นะครับ กด save นะครับก็ save indicator เรียบร้อยนะครับ เราก็ save chart ด้วยก็ได้นะครับ save chart ก็ chart 2024 ชาร์ตก็เซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ นี้ก็ไปเริ่มดูนะครับราคาของ XPG นะครับ ดูแนวโน้มก็จะ sideway up ขึ้นไปนะครับ เป็นจังหวะขาขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็น MACD RSI sideway ด้านข้าง OBV sideway ด้านข้าง ถือว่า XPG ยังมีโอกาสพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ เพราะว่าเส้นยืนเหนือเส้น200วัน เส้นราคานะครับ ราคาก็สามารถจะพุ่งขึ้นไปต่อได้นะครับ อันนี้ก็คือดูคร่าวๆให้เห็นกันนะครับ ก็คือตัวแรกก็คือ XPG นะครับ ราคาก็จะกลับไปที่จุดสูงสุดที่เขาเคยขึ้นมาก็คือราคา 1.60 นะครับ เส้นแนวต้านสำคัญราคาปัจจุบันอยู่ที่ 1.33 ก็มีโอกาสจะ sideway ขึ้นไปที่ 1.60 นะครับ ถ้าดูภาพกว้างๆนะครับ นี่คือจังหวะของการที่เรา สแกนขึ้นมานะครับ ทีนี้กลับไปดูหน้าเมื่อสักครู่เราก็ มากดตรง 3 จุดเช่นเดิมนะครับ กดตรง 3 จุดแล้วก็กดที่สแกนนะครับ มันก็จะกลับมาหน้านี้นะครับ เราก็ไปตัวที่ 2 ก็คือ DTCENT นะครับ กดเข้าไปที่คำว่า DTCENT กดเข้าไปที่คำว่า DTCENT นะครับ ก็กดเข้าไปที่ Real Time ก็จะกลับมาที่ View Code นะครับ ก็จะเห็นว่า มีการสั่งซื้อสั่งขายมี Bid Offer ล่าสุดนะครับสูงสุดก็คือไปที่ 1.83 ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1 1.68 นะครับ ก็มีโอกาสที่จะทำกำไรถัดไปนะครับ ไปดูชาร์ตของเขานะครับ ก็มากดที่ชาร์ตนะครับชาร์ตเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ แล้วก็ยืนเหนือเส้น2ร้อยวันพอดี MACD ชี้ขึ้น RSI Sideway ลงมาเพราะว่าขึ้นเกิน Overbought ขึ้นไปนะครับ OBV ก็ Sideway down ลงมา ตัวนี้ยังมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ แต่ว่าในโอกาสที่ลงต่อนี้มันก็สามารถจะดีดกลับขึ้นไปได้ถ้า volume ยังคงเข้านะครับ ตัวนี้เราก็ต้องดู volume นะครับ ดู volume ด้วยปริมาณนะครับ เราก็ กดตรงตัวแรกก่อน แล้วก็กดเข้าไปที่ไปหาคำว่า volume นะครับ หาคำว่า volume นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ กดเข้าไป กดเข้าไปคำว่า volume นะครับ แล้วก็ปิดหน้ามา เข้ามาก็จะเห็น volume อยู่ในนี้นะครับ volume ก็นี่ก็จะเป็นจังหวะของ volume ที่มันพุ่งขึ้นมานะครับ ก็จะเห็น volume เข้ามาอยู่ในนี้ โดยเราก็จะ ตั้งค่า volume ตามที่เราต้องการก็ได้นะครับ ว่าเราต้องการ volume เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ก็ไปที่ Input ไปตั้งค่า volume อันนี้เราก็ใช้ SMA 9 วันนะครับ ให้มัน smooth จริงๆ มันต้องใช้ volume เท่าไหร่ก็อยู่ที่ตัวเรานะครับ ต้องการเท่าไหร่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือตั้งค่า volume นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ดูจากแนวโน้มตรงนี้ก็ยังมีทั้งสามารถที่จะเพิ่มขึ้นไปต่อ เพราะว่า MACD ยังคงชี้ขึ้นนะครับ ยังคง sideway up นะครับ แล้วก็ ออสซิโลสโคปของ MACD ยังคงอยู่ฝั่งบวกแม้ว่า RSI ชี้ลง OBV sideway down นะครับ แต่ว่าราคายังมีโอกาสที่จะ sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนะครับยืนเหนือเส้น2ร้อยวันนะครับ ก็เป็นได้ทั้ง 2 อย่างคือมันยังเป็นขาขึ้นนะครับ แล้วก็มี parabolic SAR จุดไข่ปลาอยู่ด้านล่างรองรับ ก็แสดงว่ายังคงเป็นจังหวะขาขึ้น ยังมีโอกาส sideway ขึ้นไปได้ต่อนะครับ ถ้าเกิดท่านจะลองเก็งกำไรก็ลองดูนะครับ อันนี้คือตัวที่ 2 นะครับ มาที่ตัวที่ 3 ก็กลับเข้าไปที่ Stock Scanner ก็จะกลับมาที่ตัวหน้าตัวนี้หน้าแกะการสแกนนะครับ ทีนี้เราก็ไปกดตรงคำตัว A นะครับ กดที่ตรง A ตัว A นะครับ กดที่ตัว A แล้วก็ไปที่ชาร์ตเลยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่ดูตัวอื่นนะครับ ถ้าไม่ดูตัว Real Time เราก็มากดที่ชาร์ตเลยดูจังหวะและโอกาสของเขา ก็จะเปลี่ยนเป็นตัว A เห็นไหมครับ จังหวะของเขาก็ ดูเหมือนว่า พยายามยืนเหนือเส้น2และวันนะครับ แล้วก็ Bollinger Band บีบขนานเข้ามากัน แสดงว่าราคาจะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ อันนี้ก็คืออาริยา Property นะครับ ก็ดูแนวโน้ม indicator ทุกตัวยังคง sideway ขึ้นไป แม้ว่า RSI จะอยู่เหนือ Overbought นะครับ ตัวนี้จะย่อลงก็ต่อเมื่อ RSI พุ่งขึ้นไปเกิน Overbought หรือพุ่งขึ้นไปที่แต่แนวโน้มยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ แม้ว่าราคาย่อลงมาในปีที่ผ่านมา ในปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันกลับมาเป็นปีใหม่ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ราคาเขาจะดีดกลับขึ้นมาและทำจังหวะพุ่งขึ้นไปนั้นมีสูงนะครับ เห็นได้จากนะครับ OBV ชี้ขึ้น RSI ชี้ขึ้น MACD ชี้ขึ้นนะครับ วันนี้เราก็มาสแกนหุ้นที่มันดูเหมือนว่า จะไม่ลากนะครับ แต่ว่ามีโอกาสที่จะลากขึ้นไปในจังหวะถัดสแกนให้ท่านดูแล้วก็ดูแนวโน้มเฉยๆนะครับว่ามีตัวใดบ้างนะครับมีวิธีการดูว่าหุ้นแต่ละตัวจะหาหุ้นที่มาเล่นเนี่ยเราจะหาได้จากอะไร และดูวิธีการได้จากอะไร ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ วันนี้เราก็มาแค่ชี้แนะ การใช้งาน Steaming Pro ให้ท่านที่ ปกติถ้าเกิดท่านสมัครแล้วเปิดบัญชีในการเล่นหุ้นท่านก็จะมาเข้าที่ ตัว Steaming Pro นี่เองนะครับเราก็มีสแกนจาก Steaming Pro ให้ท่านดู แล้วก็การตั้งค่าของ Indicator ให้ท่านรับทราบกันนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านมาก็ทำสมองโล่งๆนะครับ มา เพื่อเปิดกว้างนะครับ ไม่ต้องคิดมากอะไรนะครับ ท่านก็เข้ามารับชมวิธีการ แล้วก็ดูว่าตัวไหนเป็นยังไงอะไรยังไง ท่านก็ค่อยๆเก็บความรู้เก็บเทคนิคไปนะครับ สิ่งใดดีท่านก็เก็บไปดูนะครับ ท่านอย่าไปซีเรียสอย่าไปคิดเยอะนะครับ เราก็เข้ามาดูว่าการตั้งค่าแต่ละตัวนั้นตั้งอย่างไรเพื่อนำไปใช้งานเราจะได้ดูเป็นนะครับว่าจังหวะของมันจะเป็นอย่างไรต่อไป อันนี้ก็คือตัว อาริยา Property นะครับ กลับไปที่ตัวเก่านะครับ ไปที่การสแกน Stock Scanner นะครับ เพื่อดู DUHOME นะครับ ราคาของ DUHOME ตอนนี้ก็อยู่ที่ 12.70 เข้าไปที่ชาร์ตเมื่อกดคำว่า DUHOME เสร็จก็กลับมา มันก็จะเห็นจังหวะ ก็เป็นจังหวะที่มันกำลังเกินเส้น2และวันขึ้นไปพอดีนะครับ ยังคงมีโอกาสทำกำไรขึ้นไปต่อ เพราะว่า MACD ยังคงชี้ขึ้นนะครับ RSI ยังคง Sideway up ขึ้นไป OBV Sideway ขึ้นไป ตัวนี้เป็นหุ้นดีที่มีโอกาสทำกำไรขึ้นไปได้อีกนะครับสำหรับ DUHOME นะครับ ก็มีโอกาสที่กลับขึ้นไปที่ราคา เก่าๆที่มันเคยขึ้นไปถึงก็คือ ที่มัน sideway มาก็น่าจะเป็นราคาที่ 10ราคาที่ 12 บาท 14 บาทนะครับ ขออภัยนะครับ 14 บาทนะครับ ราคาประมาณ 14 บาท ก็ตอนนี้ขึ้นอยู่ที่ 12 12.70 มีโอกาส sideway ขึ้นไปที่ 14 บาทนะครับสำหรับ DUHOME ก็ประมาณนี้ท่านก็ คือเราก็กะว่าสไตล์มันจะขึ้นไปแบบนั้นนะครับจากราคาที่มัน sideway ขึ้นไป ก็เก็งกำไรล่วงหน้าแบบนี้ท่านนักทุนก็ พิจารณาดูนะครับ แล้วก็วางแผนว่าจะทำหรือเก็งกำไรอย่างไร อันนี้ก็คือ DUHOME นะครับ ไปที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ Stock Scanner ตัว CRC ราคาตั้ง 41 บาท กดเข้าไปที่ชื่อ CRC นะครับแล้วก็ไปที่ชาร์ตนะครับ ดูจังหวะของเขานะครับ ยืนอยู่เหนือเส้น200วันได้นะครับ ถือว่า ยืนอยู่เหนือเส้น200วันได้นะครับ เป็นจังหวะ sideway ขึ้นไปนะครับ MACD ยังคง sideway ขึ้นไป RSI ยังคง sideway ขึ้นไปที่ 67 OBV sideway ขึ้นไป บวกไป 441 million นะครับ ถือว่ามีโอกาสทำกำไร sideway ขึ้นไปต่อนะครับ แล้วก็แนวโน้มเดิมๆก็คือที่ เราย่อไปดูก็ ราคาเดิมๆที่มันจะขึ้นไปอีกก็คือ 42 บาท ปัจจุบันอยู่ที่ 41 บาท ก็มีโอกาสที่จะ sideway ขึ้นไปที่ 42 บาททำกำไรกับท่านนักทุน 1 บาท ลองพิจารณาแบบนี้นะครับ ในการที่เรามาดูวิธีการ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เริ่มการเข้ามาสแกนหุ้นนะครับ เข้าเมนูสแกนแล้วก็ไปเลือกการสแกนนะครับ แล้วก็การตั้งค่านะครับ เราก็ทีนี้เราก็ได้แบบนี้เราก็ค่อยๆเก็บสะสมว่า วิธีการเหล่านี้ ทำได้ด้วยเหรอนะครับ ในตัว Steaming Pro Steaming Pro ก็มีตัว Scan ให้ท่านนะครับ ให้เลือกใช้งานนะครับ ดูหุ้นตัวไหนที่เป็นโอกาส ตัวนี้หุ้นที่มัน ยืนอยู่เหนือเส้น200วันนะครับ ตัวนี้กลับไปดูนะครับว่าเขาบอกว่า MA EMA crossover นะครับ 10/200 วันนะครับ ก็คือมันจะต้องเหนือกว่าเส้น 10 วัน แล้วก็ตั้งแต่เส้นเหนือกว่าเส้น 10 วันขึ้นไป แล้วก็เหนือเส้น200วันขึ้นไป ตัว condition ก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับก็สแกนออกมาได้ 5 ตัวแบบนี้ อันนี้ก็ทำให้ท่านนักลงทุนได้เห็นว่าการสแกนหุ้นใน Steaming Pro นั้น มีโอกาสและเป็นโอกาสอย่างไร ตัวที่ไหนที่จะเก็งกำไรได้ก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับส่วนท่านก็คิดเยอะๆนะครับ อย่าไปซีเรียสอย่าไปคิดมากหรือว่าคิดไม่มาก แต่ว่าถ้าจะลงทุนต้องคิดมากๆนิดนึงเพราะว่ามันเป็นเงินของเรา เชื่อใครให้เชื่อใจตัวเองนะครับ พิจารณาซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าที่ท่านจะลงทุนแต่ถ้าเกิดท่านชอบคลิปแนวนี้ก็กดแชร์ กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็ยังไงซะก็ กลับมาชมในช anel นี้เรื่อยๆนะครับ เราจะมีความรู้ในการสแกนหุ้นมานำเสนอให้กับท่านนักลงทุน ที่จะสแกนหาหุ้นที่มันมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป ก็ฝากท่านไว้ยังไงก็กราบขอบคุณสำหรับท่านนักลงทุนทุกท่าน สวัสดีครับ ไว้พบกันในคลิปถัดๆไป